ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
กลิ่นเริ่มแปลกๆค่ะ จับตาเขมรเตรียมเปิดฉากยิง หลังสื่อใหญ่เขมรทุกฉบับแจ้งข่าวด่วน ใส่ความกองทัพไทยเตรียมปะทะ 18 พฤศจิกายนนี้ สื่อทั้งประเทศกัมพูชาปล่อยข่าวปลอมค่ะ กองทัพไทยวางแผนบุก 18 พฤศจิกายนนี้ หวั่นเขมรเปิดฉากเองและโยนบาปให้ไทย ล่าสุดเริ่มมีกลิ่นแปลกๆนะคะ เหมือนกับว่ากัมพูชาเนี่ยวางแผนใกล้จะเปิดฉากปะทะกันอีกครั้งค่ะ โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 สื่อใหญ่ระดับประเทศของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็น Fresh News นะคะ ซึ่งก็มีผู้ติดตามกว่า 5 ล้านคน หรือไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาทเมเดลี่นะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 4.2 ล้านคนค่ะ รวมไปถึงสื่อโทรทัศน์และก็วิทยุจำนวนมากค่ะ พากันลงข่าวด่วนว่าในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้กองทัพไทยเตรียมเปิดฉากปะทะ มีรายละเอียดบอกว่าข่าวด่วนประเทศไทย วางแผนโจมตีที่ชายแดนภูศาสตร์ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ตามแหล่งข่าวข้อมูลที่น่าเชื่อถือกองทัพไทยวางแผนโจมตีในพื้นที่ธรรมาดา และอาฟรกดัมลี ในจังหวัดปุซาตเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2025 ซึ่งต่อมาค่ะในช่วงเช้าของวันที่ 17 พฤศจิกายนทางด้านของนายฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา เป็นผู้แทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนี พระมหากษัตริย์กัมพูชาได้แถลงการโจมตีไทยอย่างรุนแรง ในพิธีเปิดการประชุมใหญ่สมัชชาสงฆ์แห่งชาติครั้งที่ 33 ซึ่งจัดขึ้นณสถาบันการศึกษาแห่งชาติ มีหลากหลายประเด็นอย่างเช่น ประเด็นศพทหารที่ส่งกลิ่นเหม็นบริเวณชายแดน ก็คือทหารไทยไม่ใช่ทหารเขมร ส่วนศพของทหารเขมรได้นำไปประกอบพิธีกรรมอย่างถูกต้องแล้ว โดยไม่เคยปล่อยทิ้งเอาไว้ในป่า และอย่างเน้นย้ำในเรื่องของการเปิดด่าน ว่าจะคัดค้านอย่างถึงที่สุด หากใครมีเจตนาจะเปิดด่าน และอย่าลดตัวไปขอร้องไทยเด็ดขาด หลังจากผู้นำไทยพูดย้ำมาตลอดว่าจะไม่เจรจาเรื่องการเปิดด่าน นอกจากนี้ยังกล่าวถึง 18 ทหารเชลยสงครามค่ะว่าให้ถือว่าพวกเขาเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติ คำพูดของฮุนเซนนะคะก็บ่งบอกว่าไม่ได้สนใจชะตากรรมของเชลยเหล่านี้อย่างจริงใจ โดยต้องการเพียงแค่ใช้เป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศเท่านั้นฮุนเซนยังประกาศข่มขู่ประชาชนตัวเองอีกค่ะว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด โดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ หากพบว่ามีผู้กระทำการยุยงปลุกปั่น ซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติจนส่งผลถึงความแข็งแกร่งของกองทัพ ต่อมาทางด้านของทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าข่าวที่สื่อใหญ่ทั่วประเทศเขมรปั่นนั้นเป็นข่าวปลอม สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าข่าวปลอมนะคะ เห็นจะเป็นประเด็นที่ทำไมสื่อใหญ่ของเขมรถึงปล่อยข่าวนี้ออกมา มีเหตุผลอะไร ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เขมรจะแอบเปิดฉากโจมตีเองค่ะ แล้วก็อ้าง fake news ที่ตัวเองปั่น โดยโยนความผิดให้กับทหารไทยเสียมากกว่า และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด